ล่าสุดเนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตอย่างนี้เขาไปเอาภาพของท่านประยุทธ์ท่านอดีตนายกแล้วก็ภาพของคุณทักษิณท่านอดีตนายกอีกเหมือนกันเขาเอามาเทียบเคียงกันเลยฮะ แล้วไม่ใช่เฉพาะแค่สื่อนะที่ต้องตั้งข้อสังเกตเปิดเต็มจอก็ได้ครับ ปรากฏว่าเขาไปเจอข้อมูลที่น่าสนใจคุณผู้ชมดูฮะตอนที่ทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีผมก็ติดนายกตลอดเลยพลเอกประยุทธ์อดีตฮะ อดีตพลเอกประยุทธ์ตอนที่ต้องเข้าเฝือกเขาก็ตั้งข้อสังเกตกัน บอกว่าท่านประยุทธ์จะมีใส่เปลือกอ่อนแต่ว่าผ้าเนี่ยจะเกี่ยวกับนิ้วแต่เขาบอกเอ๊ะทำไมที่คุณทักษิณเนี่ยใส่เปลือกอ่อนเหมือนกันเอาทำไมไม่เกี่ยวเห็นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่เขาตั้งข้อสังเกตก็คือเรื่องเกี่ยวกับการปรับสายแขนตั้งฉากกับข้อศอกหรือให้ข้อมืออยู่ระดับหัวใจอย่าให้ข้อมืออยู่ต่ำกว่าข้อศอก คือจะสังเกตว่าท่านประยุทธ์เนี่ยจะอยู่ระดับหัวใจส่วนของคุณทักษิณห้อยมาอยู่ที่พุงเลยเขาก็เลยบอกเอ๊ะ มันผิดหลักการใส่เปลือกอ่อนที่แขนหรือไม่ เขาสงสัยว่าคุณทักษิณป่วยจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะแค่คุณทักษิณเท่านั้นนะจริงๆเดี๋ยวยังมีบุคคลอื่นอีกที่ตั้งข้อสังเกตคืออย่างแรกเลยคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะทั้งเรื่องเกี่ยวกับสายรัดนิ้วโป้งนิ้วชี้ท่านนายกประยุทธ์ใส่แต่ทำไมอดีตนายกก็คือคุณทักษิณไม่ได้ใส่เรื่องการจัดวางข้อศอกต้องอยู่หัวใจแต่ทำไมของคุณทักษิณถึงต่ำลงมาอยู่หน้าท้องหรือแม้แต่กรณีที่การใส่เขาเรียกอะไรสายกระชับต้องใส่แบบไม่ให้ย้วยแต่ของคุณทักษิณเนี่ยใส่สายกระชับแขนเนี่ยค่อนข้างย้วย เพื่อความเป็นธรรม
ค่ะ
เราคุยกับหมอจริงๆเลยคุณหมอสิทธาลิขิตนุกูลเพื่อจะถามบอกเอ๊ะทำไมคนสนใจเรื่องท่านทักษิณเยอะเหลือเกินปรากฏคุณหมอก๊อฟเล่าให้ฟังงี้ฮะอย่างเรื่องหนึ่งเนี่ยที่ทุกคนสงสัยคือภาพท่านอดีตนายกนั่งอยู่ริมสระใส่เปลือก แล้วมันมีมุมหนึ่งนี่ลืมเล่า ปรากฏว่าภาพที่ริมสระคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะขวามือคุณทักษิณเนี่ยหันคอเอียงมาทางขวามือได้อีกหลายคนก็บอกเอ้ยถ้าใส่เปลือกคออ่อนเนี่ยไม่ควรจะขยับคอแล้วนะคุณหมอก๊อฟอธิบายบอกว่าจริงๆแล้วคุณทักษิณสามารถขยับได้การใส่เปลือกที่คอแสดงว่าการเกร็งของกล้ามเนื้อคอการอักเสบของกล้ามเนื้อคอเนี่ยบาดเจ็บการใส่เปลือกหมายความว่าเป็นการพยุงคอเอาไว้บางคนเนี่ยนอนตกหมอนหมอก็ยังต้องใส่เปลือกอ่อนเพื่อให้คอไม่หันหมุนหรือผิดขยับผิดที่ผิดทางส่วนกรณีที่สามารถที่จะหันได้เนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่แต่ละอาการขณะเดียวกันคุณหมอก๊อฟยังวิเคราะห์ต่อมาอีกคุณผู้ชมฮะเรื่องกรณี arm sling อ้าวมันเป็นยังไง arm sling
อาร์มสลิงคือที่ใส่ที่แขนนะคะคุณผู้ชมจะเห็นใช่ไหมเนี่ยจะห้อยในลักษณะกรณีถ้าหากว่าที่ต้นแขนหรือคอที่มันเชื่อมกันมันจะมีเส้นเอ็นเชื่อมกันเนี่ยแหละค่ะมันบาดเจ็บแต่ถ้าว่ากรณีที่ไม่อักเสบแบบฉีกขาดหรือขาด 100% เลยเนี่ยถ้ามันเป็นเส้นเอ็นหัวไหล่ฉีกขาด ถ้าฉีกขาดบางส่วนเขาก็จะให้ใส่อาร์มสลิงตัวนี้ยึดไว้เพื่อทำกายภาพ
คุณผู้ชมฮะประเด็นจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ว่าการสอดปลายนิ้วควรจะทำไหมปรากฏว่าคุณหมอก๊อฟบอกว่าปลายนิ้วควรจะสอดออกมาเพื่อให้สายมันล็อกแล้วก็จับกระชับซึ่งถ้าใส่สายล็อกเนี่ยแสดงว่าท่านประยุทธ์น่าจะทำถูกมันจะเกิดการล็อกแล้วก็กระชับการอยู่โรงพยาบาลหมอจะต้องเข้มงวดท่าทางให้ถูกต้องแต่พอออกมานอกโรงพยาบาลถ้าเกิดทำท่าไม่ถูกต้องอาการปวดต่างๆจะหายช้าเปิดภาพท่านประยุทธ์กับภาพท่านทักษิณเอามาเทียบเคียงกันเมื่อกี้นี้ฮะกำลังจะบอกว่าภาพนี้แหละฮะการใส่สายล็อกเข้าไปที่นิ้วเห็นใช่ไหมฮะคือถ้าฟังแบบคนเป็นหมอจริงๆเนี่ยก็กำลังจะบอกว่าคุณทักษิณก็ใส่ไม่ผิดแต่ประเด็นก็คือมันจะทำให้อาการคุณทักษิณหายช้าแต่ถ้าใส่ถูกก็คือพลเอกประยุทธ์ใส่ถูกต้องเพราะล็อกที่นิ้วฟังเสียงหมอก๊อฟวิเคราะห์ฮะ
จากภาพของอดีตนายกนะครับที่นั่งอยู่ริมสระว่ายน้ำนะครับมารับแดดนะครับก็จะเห็นว่ามีเฝือกอ่อนที่คอนะครับอันนี้ก็แสดงว่าน่าจะมีการเกร็งของกล้ามเนื้อคออักเสบของกล้ามเนื้อคอนะครับบาดเจ็บของกล้ามเนื้อคอก็เลยต้องใส่หรือ support ตรงนี้เอาไว้นะครับบางคนนอนตกหมอนยังใส่เฝือกอ่อนที่คอได้เลยนะครับเพื่อให้คอเราไม่หันหมุนหรือขยับอย่างผิดท่าทางนะครับและให้กล้ามเนื้อกับกระดูกกลับมาอยู่ในสภาวะที่ปกติเร็วที่สุดนะครับส่วนเรื่องของที่ห้อยคอที่เราเรียกว่า arm sling เนี่ยนะครับเขาก็จะห้อยในกรณีของการที่บาดเจ็บบริเวณต้นแขนคอหรือว่าเส้นเอ็นอักเสบก็ทำได้นะครับก็เอ็นหัวไหล่อักเสบก็เป็นได้แต่ว่าต้องเป็นกรณีของการที่ไม่อักเสบแบบฉีกขาดหรือว่าฉีกขาด 100% เลยเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเส้นเอ็นหัวไหล่ฉีกขาดเนี่ยถ้าฉีกขาดบางส่วนนะครับเขาจะอาจจะใส่ arm sling นี้ไว้แล้วก็กายภาพด้วยหรือว่าให้กินยาให้ฉีดยาร่วมด้วยแต่ถ้าฉีกขาด 100% เลยคือต้องผ่าตัดนะครับอันหนึ่งนะครับการใส่ที่ถูกต้องเนี่ยก็ต้องบอกให้เป็นความรู้ไว้นะครับสายที่สะพายเนี่ยห้อยเฉียงมาทางคอแล้วเนี่ยนะครับก็แขนต้องตั้งฉากกับข้อศอกนะครับโดยที่ระดับปลายข้อมือเนี่ยนะครับต้องสูงกว่าบริเวณข้อศอกนะครับให้อยู่ระดับหัวใจด้วยนะครับอันนี้ผมโชว์ให้สูงเกินจริงหน่อยเนาะอยู่ในระดับหัวใจปลายนิ้วก็ควรจะสอดออกมาเพื่อให้สายมันล็อกแล้วก็จับกระชับตรงนี้ไว้ด้วยนะครับแน่นอนครับว่าบางทีเนี่ยการที่อยู่โรงพยาบาลหมอจะต้องเข้มงวดแล้วก็ทำท่าให้มันถูกต้องตามนั้นนะครับแต่พอออกมานอกโรงพยาบาลถ้าเกิดทำท่าไม่ถูกต้องอาการปวดต่างๆอาจจะหายช้านะครับหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าเกิดสมมติว่า
เพราะฉะนั้นถ้าดูตามนี้พลเอกประยุทธ์ ใส่ถูกต้อง ต้องอยู่ระดับนี้แต่คุณทักษิณอาจจะด้วยความที่ไกลหมอก็เลยอาจจะไม่ได้ระวังหรือพลั้งเผลอหรือไม่